ย่อจะบังแลบแปลกแปลกมึงยังฟิปกันเป็นแถบถ้ากูแจกมึงโยกหัวแตกถ้ากูแหวกถ้าไม่แอบเดี๋ยวกูเหยียบให้แหลกความหมายแล้วมึงแม่งก็ยังหมาไม่แดกไหนที่ว่าแบกนิดกูยังไม่แสบไม่ถลอกมีอะไรจะบอกไอ้ผู้ขายเพื่อนแดกเวยเหอะไอ้กระจอกเห็นใครมาจากเลียววงการทำเป็นกอดหมดประโยชน์เขาก็ถอดมึงออกสาวสาวชอบแต่ผู้ใหญ่เขาไม่ชื่นชมอนาคตพวกมึงดูแล้วมืดมนไอ้นิสัยสันดานไม่กระซื่อตรงโถยหน้าเฮียนึกว่าจะโง่แกก็ชื่อวงมีตั้งหลายคดีเห็นมึงอ้างทุกรอบแค่กูไปปากซอยล้อมาสามนาทีแล้วหรือกาบยานีเฟี้ยวกว่าเลียวมึงไปหามาทีมาตะฟัก
Ring ring เจอกัน the door me again everybody once more they say I'm a king of the ring if you check my form fuck about my habit my norm they say that bling bling flex on the floor can you hear the shit in my song killing everybody that's what I thought so please forgive and more my lord.
จำเอาไว้ถ้าใจกากมึงอย่าปากมากอยู่หน้าเฟซถ้าเป็นกลางกูเลยอยากฟาดเห็นเขาเรียนแล้วก็ดังมึงเลยอยากบ้างถ้าเป็นสร้างภาพแต่ข้างในใจมึงอยากกล้านว่ามึงควรจะหยุดเฟซก่อนที่จะฟิตรับเหมือนกับพี่กูแต่บอกว่าคิวเหมือนอิลสมิธถ้าเป็นโชโก้วิดพื้นแต่เสี่ยวไปนิดเฮียเรียราถ้ากูจะฟาดให้เลือดมึงซิดถ้าไม่ได้กูเคยจะรู้จักมึงไอ้งั่งตอนที่อยู่กับกูยังเป็นแค่เด็กหัดซ้ำเด็กเฮียเลยกระโปงพันเดียวกับเอฟซ้ำมากราบตีกูได้หรือยังเรื่องโอสคูคอนเน็กชั่นถ้าเป็นอุฉลาดพวกมึงออกจากกะลามึงแค่วัวลืมตีที่อยากมีปีกเหมือนพญาโดนพ่อตบยังโพสเฟซกูละหาพ่อมึงส่งให้ไปเรียนกับหม้อสาวอยู่ในบาร์หรือว่าไอ้สัตว์
Ring ring เจอกัน the door me again everybody once more they say I'm a king of the ring if you check my form fuck about my habit my norm they say that bling bling flex on the floor can you hear the shit in my song killing everybody that's what I thought so please forgive and more my lord พี่นายดีกูมากับอิทธิฤทธิ์ดูท่าว่าเกมมึงมีสิทธิ์จะพลิกอยู่ใน underground อุณหภูมิจะพลิกชีวิตหลานข้างบ้านเป็นกินยาเป็นผิดชนิดเปิดหน้าสู้พวกใครไปสิบกว่าทิศ เอ็ม ซี ร้องไห้อดโบลไม่ซิกกะซิกเอาแต่สกอยสาวสาวมันลิกกะดิกเจอกันยาวๆเพราะตอนเห่าไม่คิดพินิจเล่นกับพวกกูมึงต้องใช้สักกี่บอยโยนในเสียงไทยมึงต้องใช้สักกี่ทอยหัวเน่ายังมีไม่กี่หะไม่กี่มอยเอกมัยกับทองหล่อห่างบ้านกูไม่กี่ซอยเรื่องที่ข้างๆมึงกับกูเอาให้จบกี่ค่ายก็ได้ยกเข้ามาเอาให้หมดเจอกันอีกทีละเลงเลือดเอาให้หมดคนอย่างกูสู้แค่ตายถ้าหากเกมยังไม่จบ Yeah ring ring เจอกัน the door me again everybody once more they say I'm a king of the ring if you check my form fuck about my habit my norm they say that bling bling flex on the floor can you hear the shit in my song killing everybody that's what I thought so please forgive and more my lord Ring ring เจอกัน the door me again everybody once more they say I'm a king of the ring if you check my form fuck about my habit my norm they say that bling bling flex on the floor can you hear the shit in my song killing everybody that's what I thought so please forgive and more my lord.